สวัสดีครับ พบกับช่อง Ballloon Family นะครับผม วันนี้คือบรรยากาศยามเช้านะครับ ในเมืองพัทยานะครับ ตอนนี้ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มีแอปพลิเคชัน ที่เพื่อนๆ อยากจะทำเป็นงานอดิเรกหรือเป็นงานประจำก็ได้นะครับ แอปพลิเคชันใหม่ครับ เหมือน Grab ครับผม แต่อันนี้ชื่อว่า Bolt ครับ BOLT ครับผม Bolt ไม่รู้มันออกเสียงยังไงนะ <laughs> ผมก็มั่วๆไปก่อน <laughs> น่าจะ Bolt ประมาณนั้นครับผม ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ มันก็คล้ายๆทำงานคล้ายๆ Grab นะครับผม มีลูกค้าเรียกก็จะ เราก็ไปรับตามนั้นครับ แต่ข้อดีของมันคือราคามันถูกกว่าครับ ราคาถูกกว่า Grab ครับผม ใช่ครับ ราคาถูกกว่ามากเลย ก็เป็นราคาที่พอจับต้องได้ครับผม ได้ทุกชนชั้นครับ ส่วนมากคนที่ขับก็น่าจะขับ2แอปอะครับ Grab ด้วย Bolt ด้วยครับ ไปเรื่อยๆเปื่อยๆของมัน ส่วนวันนี้เราจะมาทดลองการขับ Bolt ดูนะครับ ว่ามันจะโอเคไหมต่อวันหนึ่งนะครับ ว่ามันจะรายได้ดีไหมหรือยังไง เดี๋ยวต่อไปผมจะแนะนำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหน้าตาไอแอป Bolt เนี่ยมันเป็นยังไงครับผม หน้าตาแอปพลิเคชันของ Bolt นะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ 1 km นี่คือระยะทางนะครับ ระยะทางที่ผมตั้งไว้ รัศมีลูกค้าที่จะเรียกครับ ภายใน 1 กิโลครับผม นี่ครับ ลักษณะ เห็นรถไหมครับ คือจุดที่เราจอดนะครับ รถมาแล้วครับ 1 งานตอนนี้ 0.7 km นะครับ ราคา 71 บาทนะครับ กดรับเลยครับ พอกดรับปุ๊บ มันก็จะโชว์จุดหมายปลายทางของลูกค้านะครับ แล้วก็ไปตามหมุดที่ลูกค้าปักไว้เลย ไปเลยครับ ขับไป เราอาศัยระยะทางที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ ระยะทางที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สุดครับ ลูกค้าอยู่จุดแดงนะครับ เห็นไหมครับ นั่นนะครับ จุดแดงๆคือจุดที่ลูกค้าอยู่ครับเสร็จปุ๊บ พอมาถึงกด มันจะขึ้นว่ากำลังมาถึงในตอนนี้ ให้เรากดคำว่ากำลังมาถึงในตอนนี้เลยครับ นี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน นี่ครับ พอกดกำลังมาถึงปุ๊บมันจะขึ้นว่าเริ่มเดินทางให้เรากดเลยครับเริ่มเดินทาง ต้องให้ลูกค้าขึ้นก่อนนะครับถึงจะกดเริ่มเดินทางได้ นี่ลูกค้าจะไป Immigration ครับนี่งานซ้อนนะครับติดมาอีกครับเนี่ย 2.6 กิโลราคา97 บาทครับ ผมกดรับไว้ก่อนครับ ระหว่างเดินทางถ้าซ้อนถ้าไกลเราก็จะไม่ไปครับ ถ้าใกล้จุดหมายที่เราไปส่งเราก็จะไป นี่ครับมาถึงจุดหมายแล้ว71 บาทครับ ตรงตรวจคนเข้าเมืองครับ ให้คะแนนครับให้ดาวครับ ครับผมเราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งงานนะครับ นี่ราคา71 บาทลูกค้าให้มาทั้งหมด80 บาทนะครับ อย่าลืมป้องกันแมสเมิร์ดด้วยนะครับใส่ให้ดีแล้วก็ดูลูกค้าด้วยว่า ให้ใส่แมสด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะไปเอากันงาน2ครับ ที่เราติดเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดอีกทีครับ เป็นอันจบหนึ่งงานนะครับตอนนี้เราก็ไปหางานที่สอนที่เด้งมาซ้อนเมตรครับผม เราก็ไปเลยครับ ไปถึงปุ๊บกดกำลังมาถึงเลยครับ นี่ครับ ไป เสร็จปุ๊บลูกค้านั่งปุ๊บให้กดเริ่มเดินทางทันทีครับ นี่มีงานซ้อนเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ อันนี้พัทยาลูกค้าจะไปเนินผักหวานนี่งานซ้อนมาอีก98 บาทนะครับ เคส2นี้ลูกค้าจะไป ไปซอยเนินพับหวานครับ หมู่บ้านรุ่งเรืองครับผม จบงานครับ97 บาทครับกดยืนยันแล้วก็กดให้คะแนน5 ดาวเลยครับครับผม จบไปอีกหนึ่งเคส ราคา97ลูกค้าจ่ายมา120 บาทครับ ต่อเลยครับเมื่อกี้ติดงานที่3แล้ว เรากำลังจะไปรับนะครับ Let's go คือเป็นจบต่อไปงานที่3ที่เราเด้งมาที่เรารับไว้เราดูเลยครับ อยู่ใกล้ๆเราครับเราก็ไปรับเลย นี่ ไปรับเสร็จปุ๊บกดเริ่มเดินทางเลยในตอนนี้ นี่ครับกดเริ่มเดินทางครับ
จอดข้างหน้าก็ได้แถวนี้ก็ได้ หรือในเซเว่น
ตรงนี้เนาะ
โอเค
จบไป3งาน4งานแล้วครับผม นี่ครับ รายได้ว่างๆรับจ็อบพิเศษนะครับผม ลืมแอลกอฮอล์นะครับ ล้างมือครับ ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับผม เอาจบแล้วแล้วก็ นะครับจอดรองานก็คือหา ที่เหมาะแหล่งที่มีคนนะครับผม แหล่งที่คิดว่า คนมาเที่ยวกันหรือ แหล่งที่คนอยู่กันเยอะๆประมาณนั้นนะครับจอดไว้ เดี๋ยวสักพักมันก็ดังเองครับ จบไปอีกหนึ่งงานนะครับขาดทุน1บาทนะครับราคา71บาท ลูกค้าไม่มี1บาทให้มา70บาท ลูกค้าน่าจะเป็นชาวจีนครับ รู้มากครับเรื่องเยอะไปหน่อย ขาดทุนบาทหนึ่งก็ไม่เป็นไร ถือว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะได้ ทิปสัก100-200 ติดอีกหนึ่งงานครับตอนนี้2กิโลยังชั่งใจอยู่นะครับว่าผมจะไปดีหรือไม่ไปดี ไปรับ2กิโลราคา61บาท ลองไปดูนะครับเผื่อ ลูกค้าเขาจะใจดีเดี๋ยวเราดูลูกค้าก่อนครับลูกค้าชื่ออะไร ลูกค้าเคสหนึ่งอยู่ที่ซอยบัวขาวนะครับ อยากจะถ่ายตอนลูกค้าไปอยู่ครับแต่คือ ต้องขออนุญาตลูกค้าสักเคสหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับกันโควิด ปืนแอลกอฮอล์ครับ ไว้ฉีดครับ แอปพลิเคชันก็สมัครง่ายๆนะครับไม่วุ่นวายไม่ยากเย็นเลยครับขออย่างเดียวมี ใบขับขี่ มีเอกสารรถครบถ้วนครับผม ก็สมัครได้แล้วครับผม ได้รถ ทั้งรถกระบะต้อง4ประตูนะครับแล้วก็ถ้ารถเก๋งก็เป็น ตั้งแต่ปี 2005 ขึ้นไปครับผม ถึงจะสมัครเข้าร่วมวิ่งกับ Bolt ได้นะครับผม ขอให้รถสภาพดีครับ ติดแก๊สนี่ยิ่งดีเลยครับรถใครติดแก๊สนี่ สบายนะครับไม่ต้องกังวลค่าน้ำมัน วิ่งรอบได้ครับ เดี๋ยวเราพอผมจะเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ ยอดให้ดูว่าวันนี้ผมทำยอดได้เท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวไปรับลูกค้าบัวขาวกันก่อนครับ Let's go ไม่รู้ลูกค้าอยู่ไหนนะครับตอนนี้ แต่พิกัดบอกว่าอยู่แถวแถวนี้แหละครับ ต้องไปเรื่อยก่อน อาจจะเป็นรีสอร์ท มีนะครับขับมารับบางทีแป๊กก็ได้นะครับ ทางที่ดีนะครับแอปพลิเคชันมี ทางให้สื่อสารกับลูกค้าได้อยู่นะครับซึ่งโทรหาถามก่อนครับ ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนอยู่ที่หมุดตรงนี้จริงหรือไม่ และลูกค้าจะไปไหนครับ ครับผมจบไปอีกหนึ่งเคสนะครับ รอบนี้ได้มา100 บาทครับผม กำไร30 บาทครับ เราไปแล้วขาดทุนบาทหนึ่งรอบนี้ได้กำไรครับ จัดไป ครับผมตอนนี้ ติดอีกหนึ่งงานนะครับ49 บาทนะครับไม่รู้ลูกค้าไปไหน รับลูกค้าครับ
ราคาไหนครับ
ครับหนึ่งนะ S1 นะ BID S1 วิ่งได้ทั้งรถใหญ่รถเล็กนะครับรถตู้ก็มีนะครับ7ที่นั่งก็ได้นะครับ ถ้ารถตู้หรือ7ที่นั่ง จะเป็น XL Comfort พวกนี้มันจะราคาจะ สูงกว่าราคารถเล็กครับผม ถ้าราคารถเล็กครับมันก็จะถูกลงมาหน่อยครับ อยู่ที่ลูกค้าใช้บริการด้วยนะครับ ลูกค้าน่าจะเป็นรัสเซียหรือเปล่า
Go
Yes, hello. Where you go, madam?
To Taste of Norway. You know that restaurant, Taste of Norway?
Yes.
Restaurant Taste of Norway.
Oh, okay. เมื่อกี้ราคา 49 บาทนะครับ ลูกค้าจ่ายมา 70 บาท <laughs> นี่ครับผลดีของการวิ่ง อยู่รอบๆเมืองไม่ต้องไปไกลครับ ไปรับอีกงานหนึ่งกัน โอ้เทพประสิทธิ์ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เข้าไปโหลด ใน Play Store ได้นะครับสำหรับระบบ Android นะครับ แต่สำหรับ iOS ก็ App Store นะครับ ก็น่าจะมีอยู่นะครับ โหลดเสร็จแล้วก็ใส่ ทำตามขั้นตอนที่เขาครับ ที่ทางแอปพลิเคชันเขาบอกครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆส่ง เอกสารไปครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดระบบให้เราเองครับ ใครที่เคยขับ Grab อยู่ก็คล้ายๆกันครับ ไม่ยากครับ ลองขับตัวนี้เสริมไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจครับ ยามว่างก็ ลองมาขับได้ ลองโหลดมาเผื่อว่างๆไม่มีอะไรทำอยากจะมาหารายได้เสริมนะครับ ก็ลองดูครับ ลองพิจารณาดูเองว่ามันรายได้มันคุ้มหรือว่ามันไม่คุ้ม ก็แล้วแต่เราครับ ไม่มีใครบังคับ ของผมถ้านักท่องเที่ยวไม่มีก็เนี่ยแหละครับ รายได้เสริมของเรา ขับไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยเมื่อไหร่เราก็พักเข้าบ้าน ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีใครมาบังคับเรานะครับ เรียบร้อยครับ เราได้ตุนเสบียงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวระหว่างเรากลับบ้านเราจะ เปิดแอปไว้ เพื่อที่ ลูกค้าคนไหนจะไปแถวๆบ้านเรา เราจะได้ไม่ต้องตีรถไปฟรีนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้เรา ทำ ธุระส่วนตัวของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะออก เดินทาง ไปหาลูกค้าอีกทีหนึ่ง ครับผมตอนนี้เราได้แล้วหนึ่งงาน พอเราออกจากหน้าบ้านปุ๊บติดงานปั๊บเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลูกค้าจะไปไหน ครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านเจโตแล้วนะครับ แต่เรายังมองหาลูกค้าไม่เจอเลยครับ ไม่รู้ลูกค้าอยู่ไหน เดี๋ยวจอดชิดๆแถวๆนี้ดูก่อนครับ หน้ากำลังจะเช็คบิลอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้จบไปอีกหนึ่งงานนะครับ ราคา 70 บาท ลูกค้าให้มา 100 บาท ลูกค้าค่อนข้างจะเรื่องเยอะอยู่ครับ พาไปหาร้านนวด อยู่ซอยบัวขาว แล้วมันก็ไม่บอกด้วยว่าร้านไหน มันบอกให้จอดเลย ผมก็วนไปจนสุดซอยบัวขาวแล้ว วนไปสักพักบอกว่า หนูอยากได้แถวแถวห้างทองบัวขาว และตอนที่วนมันเสือกไม่บอกเรา <laughs> เหตุการณ์แบบนี้เจอบ่อยครับ มีเกิดขึ้นเกือบทุกวันนะครับ เคสแบบนี้ เคสงี่เง่าแบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการมาทำอาชีพหรือจะมาทำแบบนี้ เราก็ต้องรองรับให้มันได้ครับพวกนี้ ผมโดนจนชินแล้วครับ ช่างมันไป อย่าเอาใส่สมองครับผม อย่างน้อยเขาก็ให้เรามา 101ตอนนี้จอดรองานต่อไปอยู่ครับ เดี๋ยวติดงานต่อไปแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง Let's go โอเคครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็ติดอีกหนึ่งงานแล้วนะครับผม เมื่อกี้เป็นแอปพลิเคชันของ Grab นะครับ Grab Car รับจาก Hilton มาส่งที่เครปดารานะครับ ราคาก็ประมาณเกือบๆ200นะครับ ซึ่งแตกต่างกับราคาของ Bolt มากๆนะครับ แต่ก็นานๆจะมีลูกค้าใช้ทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราติด Bolt อยู่แล้วนะครับ ไปรับที่ชายหาดพัทยาซอย 1นะครับ
นี่ครับชมหน้าแอปพลิเคชันของ Grab นะครับ คือ Grab Car นะครับผม ติดงานครับ 2.5 กิโลครับผม ไปรับจากโรงแรมฮิลตันนะครับ ไปส่งเคปดารานะครับผม สรุปยอดครับ 207 บาทนะครับผม นี่ครับ รวมหักเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือ 155 บาทครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้เอาไป 5 ดาวครับ ส่ง เราจะเห็นได้ว่ายอดต่างกันครับตอนนี้งานแอปพลิเคชันของ Bolt ติดครับ 2.3 กิโลครับผม เราดูซิว่าเขาไปไหน 2.8 กิโลครับ โทรหา นี่คือใช้ฟังก์ชันโทรนะครับ
ซึ่งราคาที่ขึ้นมา 77 บาท 77 บาทก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 6 กิโลครับผม <laughs> อย่างเมื่อกี้สังเกตได้ครับ Grab ไม่เกิน 2 กิโลครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ราคาแตกต่างกันมากไหมครับ
ลูกค้าบอกว่า
I stay with you at the Markland.
เดี๋ยวลูกค้าขึ้นมาเราจะถ่ายให้ดู แป๊บหนึ่ง ถ่ายมากเดี๋ยวลูกค้าว่าครับ ฮัลโหล มิสเตอร์ เหมือนจะ มองไม่เห็นเราหรือมองเห็นเราก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราถ่ายดูทีครับ เจอแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราถ่ายมาส่งลูกค้าก่อนนะครับ77 บาทครับ ให้แบงค์ร้อย ทอน20ฝรั่งด้วย ฝรั่งแก่ๆนี่มันขี้งกอยู่แล้วครับ วันนี้บ่ายโมงแล้วครับเราจะวิ่งอีกแค่2 ชั่วโมงนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ ได้ส่งงานเที่ยวสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คือ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปรับลูกก่อนนะครับ จบงานแล้วครับงานเราวันนี้ เริ่มตั้งแต่8 โมง ทดลองวิ่ง Bolt ตั้งแต่8 โมงยัน ตอนนี้ บ่าย 3 โมงพอดีครับ เดี๋ยวผมรับลูกเสร็จแล้วก่อนเดี๋ยวผมจะมาสรุปยอดให้ดูว่า วันนี้เราได้ยอดเท่าไหร่ แล้วก็หักค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ และเราจะเหลือเท่าไหร่ครับผม โอเคครับไปรับลูกกันครับบ๊ายบาย
เรามาสรุปยอดกันนะครับทุกคน ฝั่งซ้ายมือครับ 1,052 บาทครับ ตั้งแต่ 8 โมงยันบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ เราได้ทั้งหมด 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบ 8 รอบ 9 รอบ 10 รอบ 11 12 13 14 15 16 ครับ 16 งานครับทั้งหมด เห็นนะครับมีงานที่ผมกดปฏิเสธด้วยนะครับ คืองานไกลครับ 16 งานยอดอยู่ที่ 1,052 บาทครับผม คะแนนกิจกรรม 85%
โอเคครับผมเมื่อกี้ก็ให้ดูในแอปพลิเคชันของ Bolt เลยนะครับว่า วันหนึ่งเราเริ่มวิ่งตั้งแต่บ่าย ตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ8 โมงเช้าตอนนี้ถึงเวลา บ่าย 3 โมงตรงนะครับผม ยอดทั้งหมดคือ 1,052 บาทแต่เราจะมานับเงินของเราดูนะครับว่า ได้เท่าไหร่ นี่ครับแบงค์500 600 700 800 900นะครับ มียอดอยู่แค่960 บาทครับผม เหลืออยู่แค่นี้คือ เรา ไปเติมน้ำมันมา300 บาท แล้วก็ ก่อนเข้าบ้านเราก็แวะซื้อข้าวอีก50 บาท เท่ากับ350 บาท เงินสดมีทั้งหมด960 บวก350ก็ตีเป็น960บวก350ได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
เดี๋ยวขอเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะครับ
เอาผมก็ยังไม่รู้เลย เท่าไหร่นะ โอ้ย
900
960
960 บาทครับ
960บวก
บวก
300
350เท่ากับเงินสดเราจะมีอยู่ที่
1,300
1,310 บาทครับผม
1,310 บาท
ลบ
ลบ
1,052 บาท
1,052 258 บาท
เท่ากับวันนี้เราได้ทิป258 บาทครับผม ยอดเราเหลือเก็บอยู่ที่
900
960 บาทครับ โอเคครับผม อันนี้คือเราทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ลองวิ่งแอปพลิเคชันของ Bolt 1วัน เราจะได้เงินเท่าไหร่ แต่มันจะไม่ได้อย่างนี้ทุกวันนะครับผม เพราะบางวันก็ไม่ได้ครับ บางวันก็ แต่ขั้นต่ำต้องมีอยู่แล้วประมาณสัก500ครับผม เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาทำแบบนี้มั่ง แนะนำว่าให้ทำแบบ ยึดเป็นงานอดิเรกก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำเป็นงานประจำนะครับ เวลาเราพอเราสมัครเสร็จปุ๊บพอเรามีเวลาว่างแล้วเราค่อยมาทำครับ พอว่างเสร็จแล้วก็มาทำแล้วเราก็ลองดูก่อนครับว่ามันโอเคไหมดีไหมครับ ถ้าดีแล้วก็ ลองมาวิ่งเต็มตัวดูก็ได้นะครับ ลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ช่วยติดตามเราด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดติดตามยังไม่ขึ้นเลยนะครับ อย่าลืมครับติดตามด้วยกด Subscribe ด้วยช่อง Ballloon Family นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย